แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แจ้งข่าวด่วนล่าสุดเงินช่วยเหลือ หนึ่งหมื่น บาท หลักเกณฑ์เงื่อนไขการรับเงิน ใครมีสิทธิ์ได้รับเงินส่วนนี้บ้าง ฟังรายละเอียดในคลิป สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ วันนี้ทางช่องมาแจ้งข่าวด่วนสำหรับเงินช่วยเหลือล่าสุด หนึ่งหมื่น บาท ซึ่งรายละเอียดจะเป็นอย่างไรหลักเกณฑ์เงื่อนไขในการรับเงินช่วยเหลือตรงนี้มีอะไรบ้าง กลุ่มไหนจะมีสิทธิ์ได้รับเงิน เป็นข่าวจริงหรือไม่ เดี๋ยวเราไปฟังในคลิปกันค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิป ข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ สืบเนื่องมาจากเงินช่วยเหลือ หนึ่งหมื่น บาทล่าสุดนะคะ ที่พ่อแม่พี่น้องสอบถามกันเข้ามา เงินในส่วนตรงนี้เป็นเงินอะไรสำหรับเงินในส่วนตรงนี้มีหลักเกณฑ์เงื่อนไขในการรับความช่วยเหลือซึ่งแน่นอนนะคะสำหรับการช่วยเหลือ หนึ่งหมื่น บาทนี้ เป็นเงินของพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรนั่นเองค่ะ ซึ่งล่าสุดศูนย์ต้านข่าวปลอมได้ทำการตรวจสอบข้อเท็จจริง หลังจากที่มีข่าวออกมา รับความช่วยเหลือ หนึ่งหมื่น บาท โครงการธนาคารธกส และทางกระทรวงการคลังก็ได้ชี้แจงประเด็นเรื่องธกส ออมสินให้กู้เงิน หนึ่งหมื่น บาท ชำระคืนไม่เกิน สิบแปด เดือน ข้อมูลที่มีการเผยแพร่ในส่วนตรงนี้ก็เป็นข่าวจริงบางส่วนเนื่องจากโครงการนี้เป็นค่าใช้จ่ายฉุกเฉินให้แก่ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า วงเงินให้กู้ต่อราย หนึ่งหมื่น บาท ชำระคืนไม่เกิน สอง ปี หก เดือน แต่มีการปรับปรุงหลักเกณฑ์สินเชื่อดังกล่าวจึงขยายเวลาชำระคืนไม่เกิน สาม ปีนั่นเองค่ะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่ต้องการกู้เงินในส่วนตรงนี้สำหรับธนาคารธกสเป็นของกลุ่มพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรนั่นเองค่ะสามารถเข้าไปติดต่อสอบถามได้ที่ทางธนาคารเลยนะคะ และสำหรับบุคคลทั่วไปก็สามารถไปสอบถามการกู้เงิน หนึ่งหมื่น บาทได้ที่ธนาคารออมสิน ซึ่งทั้งสองธนาคารมีโครงการสินเชื่อออกมาให้กับพ่อแม่พี่น้อง ในส่วนของหลักเกณฑ์เงื่อนไขต้องเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดนะคะ และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ